มาต่อที่งานของทิพยประกันภัยจำกัดมหาชนครับท่านผู้ชมฮะคือเดินหน้าก้าวสู่ปีที่ เจ็ดสิบสี่ อย่างภาคภูมิใจนะครับตอกย้ำพันธกิจอยู่เคียงข้างสังคมไทยด้วยความจริงใจครับก็ได้จัดพิธีครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีก็จัดแบบเรียบง่ายและอบอุ่นนะครับนำโดยคุณสมใจนึกเองตระกูลประธานกรรมการบริษัทและดรสมพรสืบถวิลกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานและผู้แทนจากภาครัฐภาคเอกชนและพันธมิตรทางธุรกิจมาร่วมแสดงความยินดีนะครับที่อาคารทิพยประกันภัยสำนักงานใหญ่อยู่ที่ถนนพระรามสามนะครับในงานเนี่ยนะฮะก็มีพิธีการทำบุญตักบาตรบวงสรวงอนุสาวรีย์จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้ก่อตั้งบริษัทเพื่อความเป็นมงคลด้วยก่อนที่จะนิมนต์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารจากนั้นครับได้มอบรางวัลอายุงานให้กับพนักงานที่ร่วมสร้างความสำเร็จมาอย่างยาวนานและยังมีมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรธิดาพนักงานเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และอนาคตของเยาวชนไทยด้วยนะครับโดยตลอด เจ็ดสิบสี่ ปีที่ผ่านมาทิพยประกันภัยไม่เพียงแต่จะยึดมั่นในการดูแลลูกค้าแล้วก็พนักงานนะครับแต่ว่าเดินหน้าส่งต่อความดีสู่สังคมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะซึ่งล่าสุดค่ะพนักงานเจ้าหน้าที่สำรวจภัยนะคะได้รวมพลังจัดกิจกรรมค่ะจิตอาสาทำความดีอำนวยความสะดวกนะคะให้ประชาชนที่เดินทางเข้ากราบถวายสักการะพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะโดยจัดบริการรถรับส่งฟรีค่ะแจกน้ำดื่มนะคะแล้วก็ช่วยกันดูแลความสะอาดบริเวณรอบสนามหลวงค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะสะท้อนจิตสำนึกของพนักงานค่ะที่ต้องการแบ่งปันความดีถวายความอาลัยนะคะแด่สมเด็จพระพันปีหลวงค่ะพร้อมสานต่อเจตนารมณ์ขององค์กรนะคะในการเป็นบริษัทประกันภัยของคนไทยที่ยึดมั่นในความจริงใจความดีงามและการคืนสู่สังคมการให้คืนสู่สังคมนะคะ เจ็ดสิบสี่ ปีแห่งความมั่นคงทิพยประกันภัยยังคงยืนหยัดเพื่อดูแลลูกค้าพนักงานและสังคมไทยด้วยหัวใจที่จริงใจต่อทุกชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ